สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่จะมาแนะนำร้านทำสติกเกอร์ชื่อป้ายให้ลูกๆนะคะ โดยที่ คุณแม่สั่งจากร้านนี้ เทเด My name is พอส่งมานะคะ คือแบบเก๋มาก ทุกคนดู คือส่งมาน่ารักมากๆ ถามว่าราคาแพงไหม สำหรับบางคนอาจจะมองว่าแพง สำหรับบางคนอาจจะมองว่าอุ้ยมันคุ้มค่า มันถูกด้วยแพคเกจจิ้งด้วยหลายๆอย่าง แล้วคุณแม่ก็มองว่า เฮ้ย มันก็โอเค คุณแม่เห็นจากเพื่อนนะคะ สั่งของที่นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า My name is เขาให้อะไรเรามาบ้าง เปิดจะได้ ว้าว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 คุณแม่เปิดผิดฝั่ง <laughs> นี่ โอ้โห นี่นะคะ มี คิว อาร์ code แจ้งนะคะ นี่ เห็นไหมติดสิ่งของกันน้ำได้ไม่ทิ้งคราบกาวนะคะ แล้วก็มีเอ่อ ไอ จี กับ Facebook Page นะคะ My name is sticker นะคะ Line at sign my name is นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือลายที่คุณแม่สั่งจะเป็น mermaid นะคะ ของน้องอันนี้แต่เดนเดนทั้งหมดอันนี้มีประมาณ ถ้าคุณแม่จะไม่ผิดรู้สึกจะร้อยกว่าดวง คือคุณแม่เอาแบบนี้เพราะว่ามันน่ารักและดูดูค่ะ ผิวสัมผัสคือแบบดีมาก เป็นตัวนูนเห็นไหมคะ ตัวนูนเงาคือโอเคมากๆเลย คุณแม่เคยสั่งร้านอื่นมาถามว่าดีไหมมันก็โอเค มันก็ดีค่ะ แต่มันจะเป็นพื้นเรียบๆ แต่อันเนี้ยคือแบบมันเป็นมันเป็นนูนอะแล้วแบบดูน่ารักดูคิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมแบบเขาไม่ได้แบบธรรมดา โอเคเลยสำหรับร้านนี้นะคะหนึ่งเซตหรือหนึ่งลายเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยบาท อยู่ที่ว่าเอากี่ลาย อ่าเดี๋ยวคุณแม่ให้ดูตรงนี้นะคะ รายละเอียดในการสั่งเนาะ คุณแม่ไม่ได้อะไรใดๆกับทางเพจเลยนะคะ แต่แค่อยากจะแนะนำอะไรดีๆ ให้กับคุณแม่ที่กำลังมองหาอะไรคิ้วๆ มีทั้งแบบของผู้ชายและแบบของผู้หญิง น่ารักมากๆ ลองเข้าไปดูกันนะคะ เผื่อบางทีอาจจะได้ไอเดียเก๋ๆเนาะ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ